สวัสดีค่ะ แม่อิงกับแม่เถียนคือเก่าจ้าสองพี่น้องเฮ็ดเวียกวัดยังบ่เสร็จจ้ามื้อนี้ก็มา ทักทายพี่ๆน้องๆคือเก่าเด้อจ้ามาเอาบุญนำกันมื้อนี้คุณนะทำความสะอาดค่ะ ดูวัดค่ะเฮ็ดบุญช่วงนี้อาอิงก็เลยช่วงเข้าพรรษา ค่ะเฮ็ดบุญ จักหน่อยค่ะเดี๋ยวกำลังต้มน้ำปลาร้า โอ้สวัสดีค่ะ อาอิ๋ง YouTube สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเฮ็ดบุญอีกแล้วจ้ะต้มน้ำปลาร้าเด้อจ้ะมื้อนี้ ปลาร้าจาก กระปุกจากไหเฮานี่แหละ ปลาร้าบ้านๆเฮานี่แหละจ้าต้มใส่ แกนบักนัดแล้วก็เตย ใบเตยแล้วก็ใบบักเขียบอ่อนแล้วก็ใบไอ้ผงชูรส แล้วก็ใบไอ้ มัลเบอร์รี่ค่ะ เฮาก็สิมาต้มให้เดือดจนว่าเนื้อปลาร้าน่ะมันเละแบบนี้ล่ะจ้านี่เห็นบ่ เพราะว่าเป็นปลาตัวน้อยค่ะปลาร้า แบบสำหรับเฮ็ดไอ้สำหรับปลาร้าตำบักหุ่งเนาะค่ะมันก็สิเป็นตัวน้อยๆ ประมาณปีสองปีเนื้อปลามันก็จะเปื่อยนิดนึงค่ะ ก็ช่วงแรกๆก็เลยบ่ได้ให้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ เนี่ยปลูกปลาร้าทางวัดเฮามีเยอะค่ะญาติธรรมเพิ่นก็เอามาฝากเป็นถังๆเฮาก็เอามาแปรรูปค่ะมาเฮ็ดน้ำปลาร้าส้มตำจ้า ค่ะอันนี้เฮาสิมากรองเอาแต่น้ำค่ะ ใส่ ที่กรองเนาะค่ะ ค่ะ อยู่วัดน่ะบ่อึดแต่แนวสิเฮ็ดบุญจ้า เพราะว่าส่วนมากไอ้ แม่อิงก็สิอยู่ในฝ่ายครัว ดูแลพวก น้ำปลาร้าพริกเขือเกลือปลาร้าต่างๆค่ะภายในวัดเบิด กะ กับคุณแม่ชี คุณแม่ชีบังอ่อนค่ะเพิ่นกะ จะซอยเบิ่ง ซอยกันเบิ่งดูแลหลายคนค่ะแบ่งหน้าที่กันไปค่ะ แต่ว่าเรื่องการน้ำปลาร้าก็สิเป็นไอ้ในส่วนของแม่อิงดูแลในการตำบักหุ่งเป็นคนตำบักหุ่งพร้อมค่ะก็สิเป็นน้ำแบบนี้จ้าเนาะ โอ้ นี่ละจ้า เพราะว่าเฮากรองออกมาเรียบร้อยแล้ว อู้ น้ำปลาร้าแดงองตงค่ะ เพราะว่าเฮาใส่ไอ้เครื่องสมุนไพรลงไปรอบหนึ่งแล้วเนาะจ้า หั้นนี่รอบสองจ้า หลังจากที่เฮากรอง กรองสองครั้งเด้อจ้า เพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้มีขี้เหงื่อของปลาร้าติดค้างอยู่เนาะจ้า กรองด้วยของกรองกะทิอยู่สองรอบแบบนี้ละจ้า อันส่วนนี้เฮาก็สิไปใส่ไอ้ต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นปุ๋ยค่ะ บ่ทิ้งไปทางอื่นเด้อจ้า แล้วหั้นนี่เฮาก็สิมีน้ำตาลปี๊บเด้อจ้า แล้วหั้นนี่กระเทียมดอง แล้วเฮาก็สิมีใบเตยอีกรอบนึงจ้า แล้วก็ใบผงชูรสจ้า นี่ใบผงชูรสเป็นแบบนี้เด้อจ้า นี่เฮาเอามาใส่ แล้วก็ใบม่อนค่ะ นี่เฮาก็เอามาใส่อีกรอบนึงเนาะจ้า ก็สิมีกระเทียมดองค่ะ นี่ก็สิมีปรุงรส รสดีนิดนึง ใส่บ่หลายจ้า ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเอาลงหม้อกันเลยนะจ้า ฮะนี่ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนจ้า เอามีดก่อน กระเทียมดอง หม้อนี่ก็สิเบอร์อยู่ประมาณ เบอร์เท่าไหร่นี่ เบอร์ 36 หม้อที่ต้มอยู่นี่ก็เป็นหม้อเบอร์ 36 ที่จริงน้ำปลาร้าก็สิอยู่กลาง ประมาณสามส่วนเนาะ จากสี่ส่วน เฮาก็สิใส่น้ำกระเทียมดองจักสองถุงจ้า ตำ โอ้ ตำมั่ว ตำซั่ว ตำป่าแซ่บขนาด ไม่ได้ปาด ไม่ได้เลย เอาลงไปเบิดเลยค่ะ บ่ต้องให้หม้อเดือดเด้อจ้า เฮาลงเลย เพราะว่าเฮาต้มสุกแล้วรอบหนึ่งแล้วจ้า ก็เอา อ๋อ มดมันมา เทียมดอง น้ำตาลปี๊บ ประมาณครึ่งกิโลเนาะ ที่ห่อละ 15 บาท หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ ประมาณไอ้ห่อละ 15 บาทนั่นแหม ตามท้องตลาด ใส่เบิดห่อเลย ครึ่งกิโลมั้งเพิ่นว่า เอาใบเตยลงไปค่ะ ลงไปอีกรอบค่ะ นี่ สิได้น้ำปลาร้าแซ่บๆ เลยค่ะ รสดี ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ แต่ว่าสูตรของแม่อิงนี่ก็คือแบบนี้เด้อจ้า บางคนเพิ่นก็ใส่ผงกาแฟเนาะ แต่ว่าเฮาบ่มัก แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า สูตรนี้คือตำแซ่บประจำวัดหนองกุงบูรพาราม ฉายาไปรอบทิศแล้วค่ะว่าน้ำปลาร้าแซ่บค่ะ ค่ะ ทีนี้เฮาก็มาล่อให้เดือด หลังจากที่ล่อให้เดือดแล้วเฮาก็แปลว่าเสร็จค่ะ โอเค เฮาก็ต้มไว้แบบนี้ละจ้า รอให้มันเดือดนะจ๊ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวฮะนี่แม่อิ๋งก็สิพามาเบิ่งน้ำปลาร้าเนาะจ้า กำลังสิเดือดมาแล้วจ้า เดี๋ยวคนจักหน่อยก่อนจ้า มันสิปูม กำลังเป็นฟองขึ้นมาแล้วจ้า ถ้าเฮาบ่มาเบิ่ง เดี๋ยวสิปูมท่วมหม้อไปเลย ต้มเตาแก๊สเตาถ่านก็ได้จ้า หอมกรุ่มแล้วค่ะ หอมกรุ่มอบอวลแล้ว แซ่บคักแซ่บแน่เด้อจ้า อันนี้น้ำปลาร้าสูตรนี้จ้า เอาไปลองต้มเบิ่งเด้อจ้า ดีกว่าน้ำปลาร้าเปล่าๆ มันสิมีความนัวความหอมของใบเตย ใบม่อนค่ะ ใบผงชูรส หรือว่าใบชะยาเนาะจ้า อันนี้ก็เดือดให้ ที่จริงน้ำปลาร้าก็สุกแล้ว แต่ว่าเฮาสิมาเพิ่มความหอมของน้ำตาลปี๊บ ของกระเทียมดอง ของไอ้พวกใบเตยอีกทีหนึ่ง ให้พวกใบเตยสลดอีกจักหน่อยก่อนนะจ้า แล้วเฮาก็สิมาปรุงลง เย็นแล้วเฮาก็สิมากรองใส่กระปุกใส่ขวดไว้ใส่ตำบักหุ่ง แซ่บๆ นัวๆ ตำมั่วตำซั่วตำป่าคักขนาดจ้ะ ในวิธีการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า คลิปนี้มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน โชคดีมีชัยตลอดไป ลาไปก่อนนะจ้า คลิปนี้จ้า เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ว่าแม่อิ๋งสิเฮ็ดบุญอีหยังอีกน้อ เฮ็ดเมนูอาหารอีหยังแซ่บๆ อีกน้อ เนาะจ้าเนาะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า โชคดีสุผู้สุคนเด้อจ้า